ซาลาเปาที่ไม่มีจันเจ้า เฮ้ยไม่ใช่ นั่นมันเปาวุ้นจิ้น นี่มันซาลาเปา จู่ๆก็รู้สึกอยากกินซาลาเปาขึ้นมาทุกคนเลยไปซื้อมา เดี๋ยวนี้ซาลาเปาเขามีหลายรสชาติมากเลยนะ วันนี้เลยไปจัดมา 3-4 รส เรามาเริ่มจากตัวนี้กันก่อนซาลาเปาแบบคลาสสิกนะทุกคนไส้ครีม ดูตัวแป้งสิคะเหนียวนุ่มฟู สู้มือมาก ลองมาดูข้างในกันนะคะ อันนี้เป็นไส้ครีมนะทุกคนดูความเหลืองนวลของเขา กินกับแป้งนะ อร่อยมาก มันหวานกำลังดีอะแล้วไส้ข้างในคืออร่อยสุดๆ กินคู่กันแล้วมันแบบวางไม่ลงอะทุกคน เรามาต่อกันที่ไส้ถั่วแดงกันเลยนะคะ ที่เห็นดำๆคือเขาผสมถั่วแดงนะทุกคนเขาเอาถั่วแดงไปปั่นแล้วก็ผสมในตัวแป้งด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันหน่อย อันนี้ไส้ถั่วแดงนะ แล้วไส้คืออัดแน่นมาก ขอพิสูจน์กลิ่น เป็นกลิ่นถั่วแดงแต่ว่าจางๆทุกคน ตัวไส้เนี่ยไม่หวานมากนะคะ แป้งเหนียวนุ่มทุกคน แต่แป้งเนี่ยไม่มีรสชาตินะ กินคู่กันอร่อย เรามาต่อกันที่ซาลาเปาไส้ฟักทองนะคะ อันนี้แฟนตาซีมากสำหรับนิด ถ้าไม่ทำคลิปวิดีโอนะ ดิฉันไม่มีทางกินซาลาเปาไส้นี้เด็ดขาดเลยนะ ขอลองชิมก่อน คือน้องไม่หวานมากอะได้กลิ่นฟักทองนี่มันเป็นเอกลักษณ์อะแต่ว่าก็ไม่ได้ฟักทองจัดขนาดนั้น กินง่ายผิดคาดมากทุกคน อร่อย มาต่อกันที่ซาลาเปาไส้สุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นไส้ผักรวมนะ เนื้อแป้งนุ่มฟูมากทุกคน กัดเข้าไปคำแรกเนี่ยกลิ่นเห็ดชัดมาก กลิ่นหอมนะคะ ปรุงรสมาอร่อยกลมกล่อม พอกัดเข้าไปเนี่ยเราจะรู้สึกถึงเนื้อผักเลยนะคะ เคี้ยวเพลินทุกคน แซ่บ